สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เฟซมาอยู่ที่ร้าน Micemod ทุกคนเขาเปิดสาขาให้เพื่อนๆมาลองของหน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าของในร้านจะมีอะไรบ้าง แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังเล็งเมาส์แผ่นรองเมาส์อยู่อยากหาที่ลองต้องมายังไงบ้างไป เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศในร้านนี่ cozy โคใจมากๆนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้พิเศษมากๆได้
ครับสวัสดีครับคุณเฟร
คุณมิกมาร่วมคลิปกับเราด้วยให้คุณมิกแนะนำตัวหน่อยละกันค่ะ
ครับผมนะครับเอ่อมิกนะครับหรือเรียกว่าก็คือทำทุกอย่างในแฟนเพจ Micemod นะครับ
เป็นผู้ดูแลท่านหนึ่ง
ผู้ดูแลเรียกผู้ดูแลไม่ได้เจ้าของนะเรียกผู้ผู้ดูแลดีกว่าครับ
เออ อ่า อันนี้ร้านเปิดมานานหรือยังคะ แบบว่าแฟนๆอยากมาต้องยังไงบ้าง
ถ้า ถ้านับตั้งแต่เปิดหน้าร้านนะครับน่าจะประกาศเปิดเมื่อประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วครับก็คือเพิ่งเปิดสดๆใหม่ๆเลย
อืม ตอนนี้เขาก็ย้ายร้านจากแบบออนไลน์มาเป็นออฟไลน์ให้เพื่อนๆได้ลองเนาะ
ใช่
หลักๆไปเดี๋ยวเราดูของในร้านกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อาจจะแอบยกรายการให้คุณมีนิดนึงเดี๋ยวเราจะเป็นผู้ตามที่ดี
ได้ครับ ได้ครับ
เอาเริ่มจากนี้ก็ได้ค่ะ
นะครับตรงนี้ครับก็คือเป็นโซนแผ่นรองเมาส์ที่พวกเรามีวางจำหน่ายทั้งหมดในร้านนะครับก็จะมีหลายๆแบรนด์ก็คืออย่าง Padsmith ninjutso GameSense X-Ray Pad แล้วก็ยังจะมีพวกแผ่นรองเมาส์ที่ collab กับทางโลกานะครับ ก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกครับก็จะแบบแผ่นรองเมาส์ตั้งแต่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สองพัน ประมาณครับก็จะมีทั้งขนาดไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับแล้วก็จะมีขนาด เอ็กซ์ แอล เอ่อ สอง เอ็กซ์ แอล ที่สำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดโต๊ะประมาณนั้นครับส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมเอ่อ mouse feet mouse grip นะครับหรือเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับเมาส์ก็จะมี mouse feet อย่างพวกแบรนด์ Corepad นะครับก็มี Corepad Control Corepad Corepad Pro Corepad Air แล้วก็จะมี mouse feet ของ Tiger Ice Tiger Arc หนึ่ง แล้วก็ mouse feet X-Ray Pad Obsidian แล้วก็ Jade Speed ประมาณนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นพวกโซนทุกคนค่อนข้างให้ความสนใจเยอะก็คือเป็นโซนเมาส์ก็จะมีเมาส์เอ่อ Final Mouse นะครับ Ultralight X มี Sprime PM1 นะครับ แล้วก็จะมี ninjutso โฟร์ เค แล้วก็ ninjutso v2 ครับ ครับผมพวกนี้ก็จะมี ถ้าพลิกมาจากด้านหลังตัวเมาส์นะครับก็จะมี mouse feet นะครับที่สามารถทดลองได้เลยก็จะมี mouse feet ทุกรุ่นที่อยู่ตรงชั้นวางตรงนี้ก็คือจะมาติดให้เพื่อนๆได้ลองหมดเลยก็จะมีเขียนไว้หมดเลยครับส่วนโซนนี้ก็เป็นโซนที่ เป็นโซนที่เอาไว้ทดสอบอุปกรณ์สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะทดสอบสินค้าจริงอยากทดลองทดสอบกับ mouse feet รุ่นนี้รุ่นนั้นอย่างเงี้ยครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเดินทางเข้ามาทดสอบได้เลยเราก็จะแบบทำคอมพิวเตอร์ไว้เพื่อรองรับตรงนี้โดยเฉพาะหรือถ้าลูกค้านะครับต้องการที่จะเอาอุปกรณ์ตัวเองเนี่ยมาทดสอบก็สามารถนำมาลองได้เลยครับสมมติว่ามีเมาส์ส่วนตัวของตัวเองแล้วรู้สึกชอบและพึงพอใจของเมาส์ตัวเองแล้วแต่อยากหาแผ่นรองเมาส์ใหม่ก็สามารถเอาเมาส์มาลองได้เลยหรือจะเอาคีย์บอร์ดมาลองก็ได้หูฟังอะไรก็ได้สามารถมาลองได้หมดเลยครับ
ต้องบอกเลยว่าสเปคคอมอันนี้เนี่ยน่าจะเล่นได้ทุกเกมในปัจจุบัน
ใช่ครับคอมนี้แรงกว่าคอมส่วนตัวผมอีก
ใช่แล้วของอุปก่รณ์อะไรก็ค่อนข้างดีนะคะ
ใช
อารมณ์เหมือนแบบได้มานั่งเล่นเกมบ้านเพื่อนประมาณนั้นเลย
ใช่ใช่
มี Wooting ให้ลองจอดีๆเก้าอี้ดีดีดีกว่า
ใช่ ใช่
ของผมอีก
ใช่ เอาสปอนเข้าได้นะครับอันนี้ เอามาขายได้
<laughs> อ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวแบบว่าหลังรันคลิปนี้ไปโอ้โหติดต่อมาพรึบพับพรึบพับเออดีมากเลยตรงนี้เป็นโซนลองเพราะบางทีแบบเราไปเลือกซื้ออะสะบัดสิบนาทีมันอาจจะไม่ได้รู้ feel ตอนเล่นจริงๆก็ได้
ใช่ครับ เพราะว่าบาง บางอย่างอะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาแผ่นรองเมาส์มาลองกับเมาส์ใช่ไหมครับ แล้วเรามาลองแค่ถูเฉยๆ แค่เอาแค่ความรู้สึกหรือ feeling อะ มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่าง ซึ่งจริงๆของแบบเนี้ยผมว่าควรจะต้องทดลองในเกมจริง อย่างเราก็จะมีแบบ
อืม
ถ้าอย่างสมมติลูกค้าแบบอยากจะลองแบบอย่างเกม Valorant Apex Legends หรือ Rainbow Six หรือ พับ จี หรือถ้าเอา Advanced หน่อยก็แบบ Osu Aim Lab ก็สามารถทดลองได้เลยครับ ก็คือทางร้านก็จะมีเกมเหล่านี้ให้ทดลองได้เลย
อืมอืมอืม
ซึ่งจะลองเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ให้เพื่อนๆได้มาลองสินค้าจริงดีกว่า
นี่คือข้อดีของการมีหน้าร้านนะคะทุกคนรวมไปถึงว่าแบบบางคนที่มีเมาส์อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเอองบยังไปไม่ถึงแผ่นรองเมาส์จริงๆก็มาดูพวกแบบ
ประมาณครับ ใช่ครับ ใช่
fleet เมาส์ก็ได้ราคาน่ารักน่ารักทุกคนเริ่มแบบหลักร้อยเองไม่ได้แพงมากนะคะแต่ถ้าแบบเริ่มมีงบขึ้นมาหน่อยอยากหาแผ่นรองเมาส์หลักพันขึ้นมาหรือว่าบางตัวที่ราคาสูงมากกว่านี้เนี่ยเออไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงจะเข้ากับเรามากน้อยแค่ไหนก็มาลองกันที่หน้าร้านได้เป็นอะไรที่เหมาะมากๆเลยนะอยากมาทำคลิปให้ทุกคนได้รู้ข่าวสารเหล่านี้อืมรวมไปถึงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีแบบมาเป็นกลุ่มหลายๆคนเขาก็จะมี
ใช่
island desk อยู่ตรงกลางร้านนะคะให้เพื่อนๆมานั่งพูดคุยได้หรือมานั่งคุยกับเจ้าของร้านก็ได้นะเผื่อจะได้ความรู้กลับไปเยอะมากๆเพราะเฟยก็นั่งคุยมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกัน
ใช่ อย่างน้อยก็มาแชร์ มาแชร์ความรู้มาพูดคุยกันเรื่อยเปื่อยอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม
เราไม่ได้ ไม่ได้บังคับที่จะขายอย่างเดียว คือเอาเรื่องขายเป็นเรื่องรองดีกว่า เรามาคุยกันดีกว่า มาทดลองดีกว่าครับ ก็คือ point หลักที่ผมเปิดจริงๆ ก็คืออยากจะเจอลูกค้าทุกๆคนมากกว่า มากกว่าการที่จะขายของครับ อาจจะฟังค่อนข้างแปลกนิดนึงครับ
นี่
แต่แบบมันก็ลึกๆแล้วใจผมก็คิดอย่างนี้กันจริงๆครับ
ได้เลยค่ะงั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณมิกมากๆเลยนะคะที่
ครับขอบคุณมากครับ
พามาทัวร์แบบร้านอาจจะเล็กๆหน่อยนะคะแต่ว่าคุณมิก plan มาไปแล้วว่าไม่ได้อยากจะขายจ๋า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากเขาอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองทุกตัวในร้านมากกว่า
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเฟซครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ส่วนใครที่มาร้านแล้วก็ไม่รู้ว่ามีไฮไลท์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะแนะนำให้เดินมาที่ shelf ฝั่งเมาส์ได้เลยจะมีตัว ninjutso วี สอง ให้เพื่อนๆได้ลองจับนะคะรูปทรงมีความแตกต่างปรับ shape ใหม่แล้วก็จะมี color สีต่างๆนะคะเห็นว่าถ้าเกิดไม่ได้มาลองอ่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างจากรุ่นเดิมมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้ามา compare กันจริงๆเนี่ยจะมีความต่างพอสมควรนะอันนี้ไฮไลท์มากๆถ้าเกิดใครมาหน้าร้านลองมาจับดูรวมไปถึงว่ายังมีแบรนด์อื่นๆนะคะอย่างตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเมาส์ทรงมือขวาเนาะแต่ว่า shape ด้านข้างไม่ได้เยอะมากถ้าไม่ได้มาลองอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเฮ้ยเราเราชอบทรงนี้หรือว่ามันคล้ายๆ G Pro ประมาณนึงนะคะนี่ shape ฝั่งนี้ ต่อมาอีกมุมหนึ่งที่เฟซอยากให้ลองจริงๆ แล้วก็คิดว่าทางร้านน่าจะแนะนำได้ดีมากๆ ก็จะเป็นเรื่องของ feet เมาส์มีหลากหลายรุ่นให้เพื่อนๆได้เอาไปปรับแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Logitech G Pro X Razer Final Mouse ninjutso หรือใครที่แบบมีเมาส์อยู่แล้วลองมาเล่นกันได้ feet เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ค่อนข้างมีผลอยู่นะทุกคนไม่ใช่แค่แบบเมาส์แผ่นรองเมาส์ลองเปลี่ยน feet ดูก่อนคุณอาจจะได้ feeling การเล่นเกมแบบใหม่นะคะ ก็จะมีส่วนนี้ส่วนแผ่นรองเมาส์คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเซียนกันอยู่แล้ว ถ้าจะมาลองอาจจะลองเป็นแบบแผ่นรองเมาส์กระจกดูก็ได้ จะได้รู้ว่าเออมันเร็ว เราจะควบคุมได้ไหมซื้อไปราคามันค่อนข้างสูง ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับไฮไลท์ในร้านค่ะ ส่วนใครที่อยากมานะคะเดี๋ยวให้คุณมิกแนะนำ location แล้วกันว่าอยู่ตรงไหนของกรุงเทพ
ผมร้านร้าน Micemod นะครับตั้งอยู่เอ่อบนถนนลาดพร้าววังหินนะครับถ้าเดินทางมาจากแยกวังหินก็คือเดินทางตรงมาประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นธนาคารกรุงศรีนะครับอยู่ถัดจากธนาคารกรุงศรีซึ่งจะอยู่ทางเข้าซอยลาดพร้าววังหินแปดสิบเก้าครับครับผมถ้าขับมายังไงก็ต้องเห็นแน่นอนเพราะว่า
อืมอืม ใช่ใช่
เปิดป้ายไฟก็จะเห็นยังไงก็เห็นครับ
แล้วก็ใกล้ๆก็จะมีแบบเอ่อโลตัสวังหินก็ได้อยู่ใกล้ๆกันทุกคนไม่ได้แบบไกลมากนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ลองมาดูกันได้
โอเค